มื้อจ้ะ บ่แม่นทุก เพิ่นให้ไป ต้องไปล้าง เอ้า หายไปแล้ว เขาสิเก็บเอาอยู่แหม ต้นดอกนี่แหม ว่า ป๊าด ตะปูตัวนี้ อุ้ย เหยียบตะปู ดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะ ป๊าด ตะปูตัวนี้ อุ้ย เหยียบตะปู ดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะ นี่ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะ วันหยุด จะพาคุณสาไปทำแผลนะคะ ก็เลยเก็บเอาไว้ถ้าไปปลูกในบ้านเนี่ย โอ้ย ในแก่แล้วร่วงไปแล้วจ้อย ต้นดอกไม้นี่ นี่พี่น้อง ต้นอันนี้ บ่ได้สักยันต์ แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่ เหยียบตะปู ตะปูงอพี่น้อง <laughs> บอกไป คุยกับพี่กับน้อง พวกอันกล่อง พวกอีหยังหลายๆ อย่าง อันเจ้าของตลาดเขาก็ไปขายของโลหลาย นี่ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะ วันหยุด จะพาคุณสาไปทำแผลนะคะ ก็เลยให้เบิ่งดอกไม้งามๆ นำพี่น้อง เบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะ โดนฝนแล้ว โดนฝนแทนที่จะสดใส เธอกลับ ทำไมเธอกลับห้อย ให้เบิ่งดอกไม้งามๆ นำพี่น้อง เบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะ โดนฝนแล้ว โดนฝน ให้เบิ่งดอกไม้งามๆ นำพี่น้อง เบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะ โดนฝนแล้ว โดนฝน <laughs> ฉันก็ตกใจอยู่ดีๆ คุณโผล่มาทางนี้ค่ะ คุณย้อนศรมาได้ยังไงคะ คุณจะเอาเอวฉันไปกินแล้ว ที่เก็บเอาไว้ถ้าไปปลูกในบ้านเนี่ย โอ้ย ในแก่แล้วร่วงไปแล้วจ้อย ต้นดอกไม้นี่ นี่พี่น้อง ต้นอันนี้ นี่ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะ วันหยุด จะพาคุณสาไปทำแผลนะคะ ก็เลย เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน คันบ่ใส่แว่นตา จังสิบ่เห็น เหลียวเห็นพี่น้องเด้ ได้หลีตาเอา อันเพิ่นขนอันที่เฮาบ่ได้เอาออกขายแหม ไอ้ บ่ได้สักยันต์ แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่ เหยียบตะปู ตะปูงอพี่น้อง <laughs> บอกไป คุยกับพี่กับน้อง หมากดำๆ ก็สิเก็บเอา ร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้ว เขาร่วงไปแล้วค่ะ ก็มาย่างคุยกับพี่กัน เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน คันบ่ใส่แว่นตา จังสิบ่เห็น เหลียวเห็นพี่น้องเด้ ได้หลีตาเอา หมากดำๆ ก็สิเก็บเอา ร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้ว เขาร่วงไปแล้วค่ะ ก็มาย่างคุยกับพี่กัน ต้องแต่งหนีนะจ๊ะ ก็พาพี่น้องย่างค่ะ อัน ผู้สิเพิ่นสิไปอันทำแผลนะคะเนาะ เพิ่นมีหมากนี่ เพิ่นมีหมาก เพิ่นให้ เพิ่นมีหมากหวานมาดอก ให้เบิ่งดอกไม้งามๆ นะพี่น้อง เบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะ โดนฝนแล้ว โดนฝน เพิ่นอันที่ว่าบ่ได้อยู่หม่องบริเวณที่เฮาเช่าไว้น่ะ เพิ่นขนไปถิ่ม เฮาก็วางไว้ข้างๆ ล็อกล่ะพี่น้อง อุ๊ย เหยียบหยัง เพิ่นมีหมากนี่ เพิ่นมีหมาก เพิ่นให้ เพิ่นมีหมากหวานมาดอก หมากดำๆ ก็สิเก็บเอา ร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้ว เขาร่วงไปแล้วค่ะ ก็มาย่างคุยกับพี่กัน เพิ่นอันที่ว่าบ่ได้อยู่หม่องบริเวณที่เฮาเช่าไว้น่ะ เพิ่นขนไปถิ่ม เฮาก็วางไว้ข้างๆ ล็อกล่ะพี่น้อง อุ๊ย เหยียบหยัง หมากดำๆ ก็สิเก็บเอา ร่วงไปแล้ว ร่วงไปแล้ว เขาร่วงไปแล้วค่ะ ก็มาย่างคุยกับพี่กัน แทนที่จะสดใส เธอกลับ ทำไมเธอกลับห้อย ป๊าด ตะปูตัวนี้ อุ้ย เหยียบตะปู ดีนะบ่เข้า ยังเหนียวอยู่ ไปดอก ไปขนเอาของเขาเจ้าอัน บ่ไปขายของโดนหลาย เพิ่นขนของไปถิ่มพี่น้อง เพิ่นขนของไปถิ่ม ต้องแต่งหนีนะจ๊ะ ก็พาพี่น้องย่างค่ะ อัน ผู้สิเพิ่นสิไปอันทำแผลนะคะเนาะ เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน คันบ่ใส่แว่นตา จังสิบ่เห็น เหลียวเห็นพี่น้องเด้ ได้หลีตาเอา ก็เลยเดินรอจ้ะ เดินรอ เดินรอนะคะ ไปได้ด้วยเหรอคะ คุณรถ เพิ่นมีหมากนี่ เพิ่นมีหมาก เพิ่นให้ เพิ่นมีหมากหวานมาดอก เพิ่นมีหมากนี่ เพิ่นมีหมาก เพิ่นให้ เพิ่นมีหมากหวานมาดอก นี่ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะ วันหยุด จะพาคุณสาไปทำแผลนะคะ ก็เลยมือจ้ะ บ่แม่นทุก เพิ่นให้ไป ต้องไปล้าง เอ้า หายไปแล้ว เอาเก็บเอาอยู่แหม ต้นดอกนี่แหม ว่าต้องไปก็ เดี๋ยวก็สิเข้าไปหาพี่น้องอีกคือเก่าละจ้ะ ยังไปบ่ทันครบ ต้องแต่งหนีนะจ๊ะ ก็พาพี่น้องย่างค่ะ อัน ผู้สิเพิ่นสิไปอันทำแผลนะคะเนาะ เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน คันบ่ใส่แว่นตาจังสิบ่เห็นเหลียวเห็นพี่น้องเด้ ได้หลีตาเอา ต้องแต่งหนีเลยจ้า ก็พาพี่น้องย่างค่ะอัน กูสิเพิ่นสิไปอันทำแผลนะคะเนาะต้องไปก็ เดี๋ยวก็สิเข้าไปหาพี่น้องอีกคือเก่าละจ้ายังไปพ้นครบ ให้เบิ่งดอกไม้งามๆน้ำพี่น้องเบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะโดนฝนแล้ว โดนฝน <laughs> ฉันก็ตกใจอยู่ดีๆคุณโผล่มาทางนี้ค่ะ คุณย้อนสอนมาได้ยังไงคะคุณจะเอาเอวฉันไปกินแล้วมือจ้ะบ่แม่นทุก เพิ่นให้ไป ต้องไปล้างเอ้าหายไปแล้ว ก็เก็บเอาอยู่แหม่ ต้นดอกนี่แหม่ว่า ตะปูต้นนี้ เหยียบตะปูดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะ ตะปูต้นนี้ เหยียบตะปูดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะ ให้เบิ่งดอกไม้งามๆน้ำพี่น้องเบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจ้ะโดนฝนแล้ว โดนฝนหมากดำๆ ก็สิเก็บเอา ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว เขาล่วงไปแล้วค่ะ ก็มายามคุยกับพี่กันแทนที่จะสดใสเธอกลับ ทำไมเธอกลับห้อย ตะปูตัวนี้ เหยียบตะปูดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะมือจ้ะบ่แม่นทุก เพิ่นให้ไป ต้องไปล้างเอ้าหายไปแล้ว ก็เก็บเอาอยู่แหม่ ต้นดอกนี่แหม่ว่า อันเพิ่นขนอันที่เขาบ่ได้เอาออกขายแหม่ไอ้ พวกอันกล้องพวกอีหยังหลายๆอย่าง อันเจ้าของตลาดเขาก็ไปขายของโบราณ ก็เลยเดินรอจ้ะเดินรอ เดินรอนะคะ ไปได้ด้วยเหรอคะคุณรถห้องขอบคุณพี่น้อง เด้อค่ะที่รับชมคลิปเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีหยังก็นั่งย่างแทนที่จะสดใสเธอกลับ ทำไมเธอกลับห้อย ตะปูตัวนี้ เหยียบตะปูดีนะบ่เข้า มันเหนียวอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็สิละเอสาระในจักหน่อยก็ มาเว้ามาคุยกับพี่น้องล่ะค่ะเปิดค่าการมองเห็นเนาะยืนยันตัวตน บ่ได้สักยันต์แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่เหยียบตะปู ตะปูงอพี่น้อง <laughs> บอกไป คุยกับพี่กับน้องนี้ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะวันหยุด จะพาคุณสาไป ทำแผลนะคะ ก็เลย นี้ก็มาเดินตากฝนเหมือนเดิมค่ะวันหยุด จะพาคุณสาไป ทำแผลนะคะ ก็เลย ขอบคุณพี่น้อง เด้อค่ะที่รับชมคลิปเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีหยังก็นั่งย่าง บ่ได้สักยันต์แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่เหยียบตะปู ตะปูงอพี่น้อง <laughs> บอกไป คุยกับพี่กับน้อง บ่ได้สักยันต์แต่ว่าก็ยังเหนียวอยู่เหยียบตะปู ตะปูงอพี่น้อง <laughs> บอกไป คุยกับพี่กับน้อง ให้เบิ่งดอกไม้งามๆนะพี่น้องเบิ่งงาม แต่ว่าโดนฝนแล้วก็ไม่งามแล้วจะโดนฝนแล้ว โดนฝนมือจ้ะบ่แม่นทุก